รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สวัสดีครับ นี่คือรายการเพลินทุกจุดที่สุดสยาม รายการที่เราจะขออาสาเป็นตัวแทนคุณผู้ชม เดินทางเพื่อเรียนรู้กับสังคม แล้วก็สถานการณ์ความเป็นไปในจังหวัดชายแดนใต้ที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดนะครับ เช้าวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันครับ หลังจากสิ้นสุดฤดูมรสุม เราเดินทางมาที่ปากน้ำบางมะรวด เพื่อที่จะมาเก็บภาพแล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราว ความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลไทย เพื่อให้คุณผู้ชมเรียนรู้และทำความรู้จักกับพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ให้มากยิ่งขึ้นครับ ปากน้ำบางมะรวดอยู่ในเขตอำเภอปะนาเระ จังหวัดปัตตานี คนที่นี่ทำประมงพื้นบ้านเป็นอาชีพหลัก ช่วงนี้จะมีเรือประมงมาเข้าท่าที่บางมะรวดมากเป็นพิเศษ เนื่องจากปากน้ำปะนาเระถูกตะกอนทรายทับถมจนปิดกั้นทางเข้าออก ทำให้ชาวประมงและพ่อค้าที่รับซื้ออาหารทะเลต้องย้ายมาใช้พื้นที่บริเวณนี้แทน เช้าตรู่ของวันนี้เป็นช่วงเวลาที่เรือประมงกลับเข้าเทียบท่า ปลากระทงตัวใหญ่ๆหลายตัวถูกลำเลียงลงจากเรือ แม้ว่าภาพที่เห็นจะตื่นตาตื่นใจเราเป็นอย่างมากแต่นี่ไม่ใช่ปลาจำนวนมากที่สุดที่พวกเขาจับได้เพราะหลายวันก่อนมีเรือประมงจับได้มากกว่านี้หลายเท่าตัว แม้แต่เรือประมงพื้นบ้านยังสามารถจับปลาได้จำนวนมากเท่านี้นั่นแปลว่าท้องทะเลของที่นี่ต้องอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว ช่วงบ่ายจะมีเรือเข้ามาอีกรอบแต่รอบนี้จะเป็นปลาอื่นที่ไม่ใช่ปลากระโทงแต่ก็ยังถือว่าเป็นปลาตัวโตอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นปลาโฉมงามปลาเก๋าและปลาอินทรี ส่วนปลาตัวเล็กๆลงมาก็จะมีอีกหลายชนิด เสร็จจากการซื้อขายปลาแต่งานของแต่ละคนก็ยังไม่จบแม่ค้ารายย่อยก็คัดแยกปลาตามชนิดและขนาด
ปูดึกดำบรรพ์ ดูสิ
ปูป่าลิชมพู
ในขณะที่ชาวประมงก็ได้เวลาดูแลเครื่องมือทำมาหากินของตน ชาวประมงเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นชาวไทยมุสลิมนะครับใช้ภาษามลายูท้องถิ่นในการสื่อสารกันเองแต่ปัจจุบันคนส่วนใหญ่ก็สามารถสื่อสารภาษาไทยได้
มันอะไรไม่ไม่ขัด
ทำไมขาดทุน
ไม่เคยขัดทุนธนาคารก็กลัวกลัวใจไม่ได้
เขาปล่อยกู้ไหมฮะ
ไม่เคย พวกทำเรือนี่ไม่เคยกู้เรือ
จึงเป็นโชคดีของเราที่จะได้เรียนรู้และทำความเข้าใจวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านในอำเภอปะนาเระ
ไม่เคยอย่างนี้
ที่เห็นชาวบ้านแกะกันอยู่นี้เป็นเศษวัสดุที่ติดมากับอวนเมื่อแกะเอาสัตว์น้ำออกไปขายแล้วเจ้าของอวนก็ต้องมาแกะเอาเศษซากเหล่านี้ออกซึ่งปริมาณขนาดนี้ถ้าจะแกะเองทั้งหมดก็คงไม่ไหวเขาจึงนิยมจ้างคนมาช่วยแกะโดยจ่ายค่าจ้างตามน้ำหนักของเศษซากที่แกะออกมาได้ในราคากิโลกรัมละสามบาท อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือการที่ชาวประมงจะมีเรือประมงพื้นบ้านขนาดกลางๆสักลำหนึ่งต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า ห้าแสน บาทเลยทีเดียวและต้องรอคิวเป็นปีเลยครับ ทำให้คนที่ไม่อยากจะรอคิวต่อเรือใหม่ก็มักจะซื้อเรือเก่ามือสองเอาไปซ่อมเพื่อใช้งานแทน จึงทำให้เรือมือสองยังขายได้ในราคาที่ไม่เสื่อมถอยเหมือนราคารถยนต์ พูดคุยกันสักพักเราก็ยิ่งตระหนักขึ้นว่าอาชีพประมงนั้นนอกจากจะต้องขยันและอดทนแล้วยังต้องฝึกฝนตัวเองเพื่อให้เข้าใจศาสตร์ของท้องทะเลอีกด้วย ยิ่งถ้าเป็นการทำประมงในยุคปัจจุบันด้วยแล้วจะต้องเข้าใจถึงการทำอาชีพประมงอย่างยั่งยืนด้วยเพราะชาวประมงปัตตานีเคยผ่านช่วงเวลาที่ยังไม่มีการตระหนักถึงการทำประมงอย่างยั่งยืนมาก่อน
ก่อนหน้านี้นะครับประมาณ สี่สิบ ปี ความอุดมสมบูรณ์จะมีมากนะครับหลังจากนั้นก็ก็มีเครื่องมือประมงบางชนิดนะครับ มาทำการประมงในแนวชายฝั่งเป็นเรืออวนรุนนะครับเรือคาดหอยตามแนวชายฝั่งปัตตานีเยอะมากแต่ก่อนทรัพยากรตามแนวชายฝั่ง ลดลงชาวประมงบางคนต้องขายเรือไปทำงานมาเลทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งครอบครัวไปทำงานมาเลปัญหาสังคมมันก็เกิดนะครับเราแลเห็นถึงความสำคัญตรงนี้ว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาร่วมต่อสู้หลังจากนั้นก็ร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยสงขลาศรีนครินทร์ปัตตานีนำข้อมูลในด้านต่างๆมาวิเคราะห์ว่าถ้าเครื่องมือประมงชนิดนี้จัดสรรน้ำแบบไหนลักษณะไหนนะครับจนปีห้าสิบประกาศกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ยกเลิกเครื่องมือประมงประเภทอวนรุนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีเป็นจังหวัดแรกหลังจากนั้นก็ชาวบ้านก็เริ่มมารวมกลุ่มเราต้องมาร่วมฟื้นฟูมาทำกิจกรรมบางอย่างที่ให้ท้องทะเลกลับมาอุดมสมบูรณ์เช่นในอดีตที่ผ่านมา
ภายใต้การนำของสุไลมานดาราโอะทำให้ประมงพื้นบ้านของปานาเระกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งดังภาพที่เห็นทุกวันนี้ และบทบาทชมรมประมงพื้นบ้านก็ขยายไปในมิติอื่นให้ครอบคลุมการทำประมงอย่างยั่งยืนมากขึ้น โดยหนึ่งในนั้นก็คือการตั้งโรงเรียนชาวเล
ทำไมเราต้องตั้งโรงเรียนชาวเลขึ้นมาเด็กๆก่อนที่เขาจะเป็นชาวประมงต้องเรียนรู้ต้องเรียนรู้วิถีชีวิตต้องเรียนรู้ระบบนิเวศต้องเรียนรู้เครื่องมือประมงทางข้อกฎหมายเด็กไม่สามารถที่จะออกทำการประมงได้จนกว่าอายุจะครบสิบแปดปีเพราะว่าจะผิดกฎหมายแรงงานนะครับเราก็เลยเห็นว่าอีแล้วจะทำยังไงเด็กในช่วงนี้ อาชีพประมงที่เป็นอาชีพต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต เป็นอาชีพต้องศึกษาตั้งแต่เด็กกระแสน้ำ วิธีการวางอวนนะครับแหล่งที่ปลาอยู่ชนิดปลาที่เราได้ยินเวลาลงในน้ำเป็นความรู้ที่มีเฉพาะในชุมชน
ผลลัพธ์จากการบริหารจัดการทรัพยากรทางทะเลอย่างเป็นระบบเพื่อให้เกิดความยั่งยืนจึงทำให้อาชีพประมงพื้นบ้านในปานาเระกลับมาเป็นอาชีพที่ยั่งยืนได้จนถึงทุกวันนี้ นอกเหนือจากการที่เป็นชายฝั่งทะเลที่มีความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งทำมาหากินของชาวประมงในท้องถิ่นแล้วนะครับที่ปานาเละก็ยังมีหาดทรายซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงามอีกด้วยครับโดยหาดที่ขึ้นชื่อแล้วก็เดินทางมาสะดวกที่สุดก็คือที่หาดปานาเระแห่งนี้ครับ ในภาษามลายูท้องถิ่นจะมีคำว่าปาตาที่แปลว่าหาดและคำว่าตาเระที่แปลว่าอวนเมื่อรวมกันแล้วก็จะเป็นคำว่าปาตาตาเระซึ่งเป็นชื่อเดิมของหาดนี้อันหมายถึงหาดที่ตากอวน สื่อถึงภาพในสมัยก่อนที่พื้นที่ตรงนี้เต็มไปด้วยวิถีของชาวประมงแต่เมื่อเวลาผ่านไปชื่อปาตาตาเระก็ถูกเรียกจนกล่อนเสียงกลายเป็นคำว่าปะนาเระ ปัจจุบันพื้นที่ชายหาดถูกพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมเพื่อให้ประชาชนได้มาทำกิจกรรมพักผ่อนหย่อนใจ และเนื่องจากเดินทางมาได้สะดวกเมื่อแดดล่มลมตกกำลังดีก็จะเป็นเวลาที่ผู้คนพากันมาทำกิจกรรมที่นี่ แม้ว่าจะแลดูเป็นหาดที่มีชีวิตชีวาแต่ก็แอบเสียดายธรรมชาติสวยๆเพราะเรายังเห็นขยะจำนวนไม่น้อยที่ถูกทิ้งอยู่บนหาดทราย ปัจจัยหนึ่งก็อาจจะมาจากการเข้าถึงได้ง่ายจึงมีคนเดินทางมาเป็นจำนวนมากและผู้คนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ตระหนักถึงเรื่องของการจัดการขยะอย่างถูกวิธี เราเห็นภาพนี้ชัดขึ้นเมื่อเดินทางมาดูที่หาดแคแคซึ่งห่างจากตัวเมืองออกมาค่อนข้างไกลทำให้มีผู้คนเดินทางมาถึงที่นี่ค่อนข้างน้อยส่งผลให้ปริมาณขยะน้อยกว่า ที่นี่ชื่อว่าหาดแคแคครับอยู่ในอำเภอปะนาเระเป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ช่วยยืนยันว่า ในจังหวัดชายแดนใต้นี้นอกจากจะมีทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์แล้วยังมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามมากครับ แต่น่าเสียดายครับช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาปัจจัยของสถานการณ์ในภาคใต้ประกอบกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ผู้คนเดินทางมาเที่ยวที่นี่น้อยลงสิ่งปลูกสร้างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรบางอย่างก็เสื่อมโทรมลง แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเราพยายามมองโลกในแง่ดีในเรื่องนี้ ก็สามารถคิดได้ว่าอ่ะอย่างน้อยที่สุดธรรมชาติก็ได้ฟื้นตัวแหละครับ ความพิเศษของหาดแคแคก็คือโขดหินขนาดใหญ่ที่วางระเกะระกะแทรกอยู่บนหาดทรายเนื้อละเอียดทำให้เกิดภูมิประเทศที่สวยงามแปลกตา เห็นความสวยงามแบบนี้แล้วในใจก็ได้แต่นึกเสียดาย หากไม่เกิดเหตุการณ์ขึ้น เชื่อว่าหลายคนต้องอยากมาที่นี่ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน และกิจกรรมท่องเที่ยวก็น่าจะสร้างรายได้ สร้างการพัฒนาทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้อีกไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
Maybe I got some place to go. Ever think about that? Maybe I'm just lost again. Yeah, I think about that. All of a sudden, it's time to think again. So before I sink back to my senses.
ไม่ใช่เพียงแค่ท้องทะเลและหาดทรายเท่านั้นที่เป็นธรรมชาติอันสวยงามน่าดูชมของอำเภอปะนาเระ เพราะถ้าหันมามองอีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่อำเภอ ก็จะเห็นทั้งภูเขา ทุ่งนา ต้นตาล และพื้นที่เกษตรอื่นๆอีก ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม เช่น ทำนา เลี้ยงสัตว์ และทำน้ำตาลมะพร้าว ปะนาเระมีสิบตำบล ส่วนใหญ่จะเป็นไทยมุสลิมแต่จะมีชาวพุทธอาศัยอยู่หนาแน่นในพื้นที่ตำบลควน ตำบลดอน ตำบลท่าข้าม และตำบลข้อกระบือ วิถีชีวิตของคนที่นี่ไม่ต่างจากคนในพื้นที่ราบสักเท่าไหร่นัก ก็คือทำการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก แต่ที่น่าสนใจก็คือสำเนียงพูดที่เป็นเอกลักษณ์ของคนที่นี่
เขาพูดมันจะดังเดิมดู
กินข้าวแล้วมี
คำนี้มีนะคือไม่
กินข้าวหรือยัง
กินข้าวแล้วมี
ตังไม่มี
ตังไม่มีก็ตังไม่มี
ก็ไม่มี
เบีย
เบียร์
เขาว่าไปนั่น
เบียร์หาไม้
จะสอนเรียกว่ากี่ตัวเอ้ย
สามตัว
อ่าระวังกินข้าวคนนะ
ไม่กิน
พาไปเรียกไหน
เรียกนาลึก
เออเรียกนาลึก
นาลึกนี่คืออะไรตาอะไร
ทุ่งทุ่ง
นาทุ่ง
ทุ่ง
ทุ่งเขาเรียกว่าทุ่งอะไร
ทุ่งนั่นแหละแต่ว่า
เขาเรียกเขาเรียกนาลึก
ทุ่งโพ
ชื่อบริเวณเขา
อ๋อ
ว่าไปเขาจะได้รู้ว่าอ๋อมันอยู่นาลึกพอเวลามาบอกว่าให้คนอื่นไปเอามันเลี้ยงอยู่ที่นาลึกก็ได้ไปเอาได้ถูก
ไม่ที่อื่นเขาไม่รู้ฟังนะว่านาลึกคืออะไรคือเฉพาะบริเวณโมนียาเดี๋ยวเรียกอยู่นาลึกเด้อ
ภาษานาเระจะมีสำเนียงผสมผสานระหว่างไทยภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสานผสมกัน จากบันทึกประวัติหมู่บ้านหนึ่งในอำเภอปะนาเระได้กล่าวถึงสำเนียงนาเระว่าน่าจะเป็นภาษาของทหารกลุ่มหนึ่งซึ่งเป็นกองทหารสมัยสุโขทัยคุมเรือสำเภาไปเมืองจีนแล้วโดนพายุซัดเรือแตกกองทหารจึงแตกกระจายไปขึ้นฝั่งคนละทิศคนละทางส่วนหนึ่งไปที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสซึ่งปัจจุบันมีคนพูดสำเนียงคล้ายๆกับที่นี่เรียกว่าภาษาเจ๊เหส่วนกองเรืออีกบางส่วนก็ไปขึ้นแถบจังหวัดตราดระยองจันทบุรีจึงทำให้มีสำเนียงพูดที่คล้ายๆกัน คนนาเละเขาทำมาหากินอะไรกันครับ
ทำนาอาชีพทำนาก็ทำนูด
ทำนากับทำตาลตะโนด
ทำตะโนด
แล้วตอนนี้รุ่นลูกรุ่นหลานยังทำอยู่ไหมครับ
ไม่ทำแล้วขึ้นไม่ได้
ไม่ทำทำนา
ไม่ทำไม่เคยทำ
ลูกรุ่นหลานเขาไม่ทำแล้วเขาไม่เรียนทำงานนอกบ้านเขาทำรับราชการมั่งบริษัทมั่ง
มันแต่ก่อนก็สอนลูกครูเขาไปเรียนก่อนน่ะ ครูสอนอยู่นี้แต่ลูกสองลูกไปเรียนตอนนี้
อ๋อ
ลูกชาวบ้านก็ไปบ้างแล้ว
ลูกชาวบ้านก็ไปมั่งเลย
เมื่อคนรุ่นใหม่ที่ได้มีโอกาสเรียนหนังสือก็จะนิยมรับราชการหรือเป็นพนักงานบริษัทเอกชนทำให้ช่วงเวลากลางวันในหมู่บ้านนี้จะค่อนข้างเงียบเหงาอยู่สักหน่อยดังนั้นเมื่อมีคนมาเยี่ยมมานั่งคุยด้วยบรรดาคุณลุงคุณป้าจึงพากันมาร่วมวงคุยกันอย่างสนุกสนานครับ ตอนนี้เหลือแต่คนรุ่นนี้ใช่ไหมที่อยู่บ้านกันรุ่นเด็กๆก็คือออกไปทำงานกันหมดแล้ว
ตรงนี้ก็เยอะเท่าตรงนี้ที่นั่ง
เท่านี้แหละ
เด็กก็ไม่มี
ตอนนี้ทั้งหมู่บ้านแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ใน
ในในเขตตรงนี้
พื้นที่ชุมชนไทยพุทธของอำเภอปะนาเระจะมีวัดอยู่หลายแห่งด้วยกันบางวัดก็ไม่มีพระจำพรรษาบางวัดก็ไม่มีพระออกบิณฑบาตหรือถ้ามีพระออกบิณฑบาตก็ไม่ได้ออกไปทุกวัน ดังนั้นวันไหนที่มีพระออกบิณฑบาตพุทธศาสนิกชนจึงมารอใส่บาตรกันค่อนข้างมาก บรรยากาศเช้านี้ไม่เพียงแต่มีภาพความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนเท่านั้นแต่เรายังเห็นมิตรภาพของผู้คนต่างเชื้อชาติศาสนาอีกด้วย พระครูวิชาญโพธิวัฒน์เจ้าอาวาสวัดโพธารามมาจำพรรษาที่วัดแห่งนี้ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ด้วยเหตุที่วัดนี้ไม่มีพระสงฆ์ญาติโยมจึงนิมนต์ให้หลวงพ่อมาจำพรรษาเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนา
เขาบอกว่าไม่มีพระ รับนิมนต์อาตมารับกิจนิมนต์เลยรับบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นมามาอยู่ปี สองพันห้าร้อยสิบหก นั่น อาตมาพิจารณาดูญาติโยมในถิ่นนี้ก็อยู่ร่วมกันทั้งพุทธทั้งอิสลามทั้งอะไรเข้ากันดีไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเลย หลังจากนั้นก็มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ความเป็นอยู่ของคนทุกคนต่างคนต่างก็เริ่มหมางหมางกันว่าโอ้ในกลุ่มนั้นจะเข้าไปไม่ได้ในกลุ่มนี้เข้าไปไม่ได้เสร็จแล้วก็พวกเพื่อนๆก็มาบอกว่าท่านเอ้ยความเป็นอยู่ของเราถึงจะสนิทกันยังไงยังไงเราก็ต้อง ระวังเหตุการณ์ช่วงนี้เพราะว่าคนนอกเข้ามา เขาบอกอย่างนี้ ถามมาแล้วคนนอกนั้นมันมาจากไหนเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่าให้อะ
เอาไข่ไหมเอาข้าวเกรียบไหม
ไม่ไม่เอาไม่เอา
กินนะ
ผมเอาไข่ต้มจ้ะ
อ๋อไม่ใส่ไข่
หลวงพ่อผ่านช่วงเหตุการณ์สำคัญหลายๆครั้งในจังหวัดชายแดนใต้ ทั้งเรื่องร้ายและเรื่องดี
ผ่านมาหลายปีความเป็นอยู่ของไทยพุทธแถวนี้เป็นยังไงบ้างครับหลวงพ่อ
ความเป็นอยู่ของไทยพุทธในช่วงแรกก็หวาดผวาพอเวลาต่อมาไทยพุทธก็ถือว่าเออมันเป็นเรื่องธรรมดาใครอยู่ในศาสนาใดถ้าหากเรานับถืออย่างมั่นคงเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ถูกต้องในที่สุดเราก็จะอยู่ได้อย่างปลอดภัย
ผมสังเกตจากเมื่อเช้าที่เห็นก็คือคนก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
ก็เหมือนเดิมความเป็นอยู่สมัยโน้นอย่างไงสมัยนี้ก็เหมือนเหมือนเดิมอยู่ ถ้าเราสังเกตดูแต่ตอนเช้าที่อาตมาไปบิณฑบาตนะ
ครับ
ใช้ชีวิตร่วมกันได้
ครับเห็นมุสลิมก็ยังทักทายหลวงพ่ออยู่ใช่ไหม
อ่านั่นแหละก็อยู่เหมือนเดิมนะอาตมานี้อยู่เหมือนเดิมมุสลิมก็เวลาเจอเจอกันก็จับมือกันอะไรกัน แต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเออสมัยโควิดห้ามจับมือเนาะแต่ก็พูดคุยอยู่เหมือนเดิม อย่างอาตมาทำกำแพงน่ะ
ครับ
อาตมาเอาเด็กมัสเด็กมัสยิดมาทำไมเวลามันละหมาดแล้วมันอยู่รวมเป็นกลุ่มไม่รู้จะทำอะไรอาตมาบอกว่าเอ้ย เราไปช่วยทำกำแพงเสร็จแล้วเขาก็มาเป็นกลุ่มเลยช่วยกันขุดหลุมช่วยกันยกแผ่น สำเร็จ ที่กำแพงข้างนอกนะเสร็จแล้วเราก็เราก็ทางวัดก็ให้ปัจจัยมันไปบอกว่าสูทำเสร็จแล้วสูไปกินน้ำชาที่ไหนก็ได้เราไม่ได้คิดว่าเรามาทำจ้างนะเราแบบว่าช่วยเหลือกัน
อ๋อโดยไม่ได้คิดแบ่งแยกศาสนา
ไม่ไม่ไม่ นั่นก็สร้างนี้แหละในช่วงที่เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่แหละ
แม้ปัจจุบันนี้ไทยพุทธและไทยมุสลิมจะอยู่ร่วมกันอย่างไม่ขัดแย้งแต่ปัญหาชายแดนใต้ที่ยืดเยื้อมาร่วม ยี่สิบ ปีก็ทำให้เกิดการย้ายถิ่นฐานของคนไทยเชื้อสายจีนคนไทยพุทธรวมทั้งจำนวนพระสงฆ์เองก็ลดน้อยลงด้วยเช่นกัน
เราเป็นพหุวัฒนธรรมเราก็ ทำมาค้าขายทำมาหากินแบบปกติ
ชุมชนไทยพุทธที่อยู่ในพื้นที่นะครับเป็นยังไงบ้างครับ
จากเมื่อก่อนเรายอมรับว่าสถานการณ์นี้ เลวร้ายแล้วก็ หวาดระแวงไม่มั่นใจต่อกันผ่านมาเกือบยี่สิบปีมันทำให้ อาจจะเป็นเพราะเราเคยชินหรือเปล่าพี่ก็ไม่แน่ใจแต่ว่าก็ พี่ว่าสถานการณ์ดีขึ้น ตอนนี้ก็คือมันมันหายไปมันห่างไปทำให้เรามั่นใจที่จะจะอยู่ในพื้นที่มากขึ้นตอนนี้เรามีการรณรงค์ให้มีการคืนถิ่นก็อาจจะกลับคืนมาบ้างเล็กน้อยแต่ไม่มากเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเขากลับมาแล้วก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะมาประกอบอาชีพอะไรนะคะก็เลยไม่ไม่กลับมา
ถึงตอนนี้เราคงได้แค่คาดหวังและร่วมกันภาวนาให้สถานการณ์โควิดและปัญหาพื้นที่ชายแดนใต้คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นในเร็ววัน เราเองก็รู้สึกเสียดายมากที่ปัญหาต่างๆยังเป็นข้อจำกัดไม่ให้คนนอกพื้นที่รู้สึกวางใจที่จะเดินทางมาที่อำเภอปะนาเระ เพราะปะนาเระจังหวัดปัตตานีคือพื้นที่ซึ่งมีความหลากหลายของทรัพยากรและการเปิดกว้างของสังคม มีท้องทะเลหาดทรายทุ่งนาและภูเขา มีผู้คนต่างเชื้อชาติศาสนาและภาษา ที่สำคัญ คือทุกความต่างอยู่ร่วมกันได้ในพื้นที่แห่งนี้
บ้านเรามันมีสิ่งดีๆมากมายมีความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรมีชายหาดที่คนมาเที่ยวเยอะๆมีตลาดนัดเสาร์อาทิตย์
น่าเที่ยวน้องหาดก็สวยทะเลก็ใสพี่มีความภูมิใจพี่ยังไม่อยากย้ายไปไหนเลย
ที่นี่นาเร
ที่นี่คนใจดี
ที่นี่นาเร
บ้านเราเยอะสบาย
ว่างๆมาเที่ยวมั้งเว้ย